นั่นอยู่กับโหมดการเมือง
โหมดการเมืองแล้วกันช่วงนี้อืมช่วง
ต่อไปนี้ให้เครดิตมติชนเขาสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
เช้าวันนี้เองในเว็บไซต์ของมติชน
ค่ะ
ได้โพสต์ข่าวด่วน
อืม
ข่าวดังว่าก็คือ
นี่เลย
คุณอนุดิษฐ์ นาครทรรพคุณเก่ง การุณ
ไขก๊อก
สองสายตรงคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์วิ่งไปนั่งคุยกับผู้กองธรรมนัส
ใช่ค่ะ
คุยผ่านไผ่ลิก
เอ่อ ไผ่ลิก
คุยผ่าน
ใครอีก
บุญสิงห์
อืม แล้วใครอีก
สื่อไปถึงผู้กองธรรมนัสหัวหน้าพรรคกล้าธรรม
ว่า
จะไปอยู่ด้วย
ขอไปอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยต้องลาออกจากสมาชิกพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์ซะ อืม
สาเหตุที่สองคนนี้เขาลาออกจากสมาชิกพรรคไทยสร้างไทยไม่ใช่เรื่องจะไปอยู่กล้าธรรมเรื่องจะไปอยู่กล้าธรรมมันมาทีหลัง
อ๋อเหรอ และเหตุหลักๆ
พรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงมันแตกละเอียดมาตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่แรกแล้วนะ
มันแตกละเอียดมาประมาณที่ละเอียดจริงๆนะ
ละเอียดยับยับเลยอะ
ละเอียดยับเยินจริงๆก็ก็ก็เกือบเกือบหนึ่งสักสักครึ่งปีนะ
อ๋อ ครึ่งปีเหรอ แต่ข่าวกระเซ็นกระสายมาก่อนหน้านาน
มัน มัน มันสุมมันรุมมันสะสมปัญหากันมาเรื่อยถึงจุดแตกหักแหลกละเอียดสุกงอมต่างคนต่างไปสักครึ่งปีมาแล้ว
อืม อืม
คุณอนุดิษฐ์คุณเก่งการุณสายตรงของคุณหญิงก็ยังไม่อยู่กับคุณหญิงแกก็แยกตัวออกมา
นี่สายตรงนะต้องบอกว่าสายตรงจริงนะ
แกลาออกเลยแกลาออกเลย
อืม ประกาศเลยให้ชาวโลกรับรู้
แล้วแกก็ไปนั่งคุยรอบแรกไปนั่งคุยกับไปนั่งคุยกับไผ่ไปนั่งคุยกับบุญสิงห์เพื่อที่จะสื่อข่าวส่งความไปถึงผู้กอง
ไปถึงผู้กองธรรมนัส
ล่าสุดได้คุยกับผู้กองโดยตรงหรือไม่ผมไม่แน่ใจแต่น่าจะได้คุยสไตล์ของผู้กอง
น่าจะได้คุยแล้วล่ะ ใช่ไหม
น่าจะได้คุย
ถ้ามาถึงพศเนี้ย
ผม ผมอ่านวิธีเดินเกมการเมืองแบบผู้กองนะผมเชื่อว่าสุดท้ายมันต้องคุยด้วยตัวเอง
อืม
สุดท้ายมันต้องสร้างความมั่นใจต้องไปเป่ากระหม่อมด้วยตัวเองใครก็เป่ากระหม่อมแทนไม่ได้
ใช่ ใช่ ต้องตัวจริงมาพูดเอง ก็คือร้อยเอกธรรมนัส
ถูกไหม
อืม
คำถามก็คือคำถามก็คือคำถามก็คือแล้วคุณถากรตันทสิทธิ์
อยู่ยังไงคะ
อย่าลืมนะไทยสร้างไทยมีหกสส
ใช่ค่ะ
ห้าในหกอยู่ในมือคุณถากรตันทสิทธิ์อีกหนึ่งยังเกรงใจคุณหญิง
อืม อืม แต่สุดท้ายจะมานะ
จำได้ใช่ไหมครับว่าวันโหวตนายกอภิปรายไม่วางใจ
ห้ามา
วันนั้นกลุ่มคุณถากรทั้งห้าเสียงจากหกโหวตไว้วางใจนายกอิง
มาอย่างพร้อมเพรียงห้าค่ะ
จำได้ใช่ไหมครับคำถามก็คือสุดท้ายห้าเสียงไทยสร้างไทยกลุ่มคุณถากรจะไปต่อคิวที่พรรคเพื่อไทยหรือจะไปสร้างมุ้งใหม่ที่รวมไทยสร้างชาติ
จำได้ หรือ อืม
หรือสุดท้ายจะไปเป็นหัวหมาที่พรรคกล้าทำ
อืม
มันก็วิธีคิดมันคิดได้แค่นี้
ก็ต้องรอดูใช่ไหมอืม
ใช่
เขาสรุปหรือยัง หมายถึงคุณถากร
ผมว่าเขาไม่อยู่ในใจ
มีคำตอบอยู่ในใจ แต่รอจังหวะและเวลาอันเหมาะสม
หรือบางทีก็ซับซ้อนเกิน
อ้าวเหรอ ดูฤกษ์ยามหรือเปล่าคุณถากร อืม
พอแล้วมั้ง
ค่ะ
พอไหม
อ่ะ พอละ
พอไหม